ส่วนผสมในการทำยำขนมจีนนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือพริกแดงนะคะ ต้นหอมนะคะ แล้วก็แตงกวากะหล่ำปลีผักชี ชีฝรั่งมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวนะคะ หั่นฝอยเนาะแล้วก็จะมีตัวใบสะระแหน่เนาะ กรรมวิธีนะคะ ของเด็ดของเรา เอาผักนะคะ ยกเว้นมือค่ะใส่แมสนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับครัวแม่อ้อมค่ะจะยำขนมจีนนะคะนี่ก็คือเมนูสุกของเราน้ำเนาะหมูย่อนิดหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ค่อยชอบกินเส้นแล้วก็ผักมากกว่านะคะเครื่องนะคะ โอเค น้ำปลาใครชอบกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดใครชอบไม่เผ็ดก็ไม่ต้องเผ็ดแต่พริกอันนี้เผ็ดมากนะคะตามนี้ค่ะ นะคะ ก็จะเป็นพริกนะคะถั่วฝักยาวต้องไปชอบเลยมะนาว มะนาวไม่ชอบเปรี้ยว มะนาวนี่ผักโรยใส่ลงไปเลยค่ะ โอเคอ่ะตามแม่มานะคะไปนี่มาเลยตามมาเลยค่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหที่เด็ดนะคะคือเส้นวันนี้เส้นสวยมากนะคะเส้นนะคะไม่กินน้อย อ้าวเมนูของเราก็คือข้าวคั่วซึ่งส่งตรงมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ ผักโรยนิดหน่อย เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ